ครับ Honda City ฮะติดตั้งฟิล์ม titanium ceramic ตัวท็อปนะฮะภายใต้แบรนด์ Win One เลือกเป็น Pro Black นะครับ ติดรอบคัน 40% นอกมืดในสว่างครับ เราจะเห็นว่าด้านนอกเนี่ย มืดเลยนะครับ ขนาด 40 ยังดูมืดเลยนะฮะ มาดูด้านในครับ มาดูด้านในกันหน่อยครับ นี่ครับ ด้านใน นอกมืดในใสนะครับเนี่ย 40% นะดูใสเลยนะครับ อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ รอบคันลูกค้ามีอายุแล้วนะครับ ขอรอบคันเป็น 40 นะครับ ก็มองสบายแบบนี้เลยนะฮะ ดูแล้วเข้ากับสีรถเลยนะครับ มาดูต่อว่าตัวนี้จะกันความร้อนได้ขนาดไหนนะครับ เนี่ยจากเครื่อง test ฟิล์มเราจะเห็นว่าแสงส่องผ่าน 33% บรรทัดแรกเลยนะครับ บรรทัดกลางรังสี UV กันได้ถึง 100% นะครับ ความ รังสี UV เข้าไม่ได้เลยนะฮะ ในส่วนของ IR นะครับ หรืออินฟราเรดรวมนะครับ ในส่วนของการกันความร้อนทำได้ 98.0 นะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนเข้าได้แค่ประมาณ 2% นะครับ โอ้โห 100% ความร้อนเข้าได้แค่ 2 ไม่มีคำว่าร้อนแล้วครับ แบบนี้ฮะ คันนี้ยังทำการ flushing แอร์พร้อมล้างแอร์ไม่ถอดตู้ด้วยนะครับ เย็นแน่นอนฮะ ใครสนใจ walk in หน้าร้านได้เลยครับ